ดวงดีๆให้จบให้สิ้นกันเถอะปึ๊บเฮ้ย ดวงดีจริง กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Yggdra Chronicle by Bonfire Gathering กับผม NT Channel วันอีกแล้วนะครับ คลิปโดวันนี้นะครับผมเราก็จะมาพูดถึงกิจกรรมใหม่แล้วก็เดี๋ยวอาจจะท้ายคลิปนะครับ ถ้ายังเวลายังเหลืออยู่อาจจะมาสุ่มหาตัวละคร limited ใหม่ที่เข้ามาของเซิร์ฟเราด้วยละกันนะครับผม limited อีกแล้วครับท่านผู้ชมต้องบอกว่าอีกแล้วด้วยนะฮะ ก็จะเป็นตัวละครแพทริเซียซัมเมอร์นั่นเองนะครับผม สำหรับตัวละครที่ผมรีวิวไปในข้างต้นสำหรับอาพิษนะครับผมนะตอนนี้ยังไม่มานะทุกคนนะ โอเคเราพูดถึงกิจกรรมกันก่อน กิจกรรมที่เข้ามาใหม่นะครับผมก็จะเป็นกิจกรรมที่ลดแลกแจกแถมนะครับผมใครที่มีงบหน่อยก็สามารถมาแจกกันได้นะผมของลดราคานะครับผมอันนี้ก็จะเป็นตั๋วสำหรับในการที่มีทั้งสุ่มตัวละครแล้วก็สุ่มสัตว์เลี้ยงนะ รวมถึงนะครับผมจะมีเติมเงินสะสมเข้ามาใหม่ด้วยครับผมนี่นะครับผมเติมเงินสะสมรับของรางวัลไปเลยจ้านี่นะฮะโหแจกของเยอะแยะมากมาย ซึ่งนี่ครับผมอยากได้ตรงนี้มากๆเลยครับผมการันตีสามดาวเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวเรามาสุ่มกันด้วยครับว่าจะได้ตัวละครอะไรนะครับผมรวมถึงตัวละคร ใหม่มาแล้วผมลืมบอกไปก็จะเป็นตัวละครแพทริเซียเดี๋ยวเราดูกันก่อนว่าเหมือนกับที่เรารีวิวไปหรือเปล่าในครั้งต้นนะครับผมแล้วก็จะมีมารุรุซัมเมอร์มาด้วยนะครับผมเป็นตัวละครหนึ่งดาวแต่หนึ่งดาวรู้สึกว่าเก่งอยู่นะทำมาเล่นไปนะครับ skill ของเขานะครับผมก็จะเป็นการที่แย่งอีเทอร์มานะครับผมแล้วก็จะมีลดอีเทอร์เป้าหมายได้นะครับผมยังไม่รู้เลยว่าใช้งานจริงเป็นไงนะครับผมแต่อาจจะสุ่มแหละเอาตรงนะครับผมอาจจะสุ่มแหละเพราะว่าเราก็เติมเงินเพื่อจะมาสุ่มอยู่นะครับผมเพื่ออยากได้เอามาประดับ ไอ ดี สักนิดนึงละกันนะครับผมไม่รู้ว่าได้ใช้งานหรือเปล่าแต่ขอมีติด ไอ ดี หน่อยละกันนะครับผม ซึ่งสองตัวละครนี้เราพูดไปหมดแล้วนะผมใครยังไม่ได้ดูคลิปเราสามารถย้อนไปดูได้นะครับเดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้นะต่อไปคู่หูครับอันนี้เซอร์ไพรส์ผมอยู่นะเป็นคู่หูที่โคตรดีเลยอ่ะแต่เป็นธาตุใบไม้อีกแล้วครับทุกคนมาทำไมบ่อยๆครับก็จะเป็นการเพิ่มอัตรา critical เอ้ยเพิ่ม critical สิโอเคนะครับผมแล้วก็จะเป็นรับความเสียหายเพิ่มขึ้นนะผมเมื่อเราชนะทางนะครับผมและนี่ครับที่ผมชอบสุดคือการที่ลดพลังป้องกันกายภาพเป้าหมายได้นะผมทำ damage หมู่ด้วยซึ่งผมบอกเลยอาพิษมานี่ combo กลับมานี่โคตรดีเลยนะแต่ทำไมอาพิษไม่มาวะไม่เข้าใจ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราจะสุ่มหาแน่นอนนะครับผมยังไงของก็ต้องมีนะทุกคนนะและคุณซับนะครับผมสำหรับฤดูร้อนก็มาเป็นที่เรียบร้อยครับเพียงแค่ทุกคนนะครับผมเล่นผ่านครั้งแรกนะผมด่านแรกที่ขึ้นมานะฮะเพื่อนๆก็รับไปเลยมารุรุซัมเมอร์นะครับผมแบบฟรีๆหนึ่งตัวละครไปเลยจ้านี่นะครับผมก็จะเป็นตรงนี้เลยนะจ๊ะ นี่ครับผมรับไปเลยนะครับผมแล้วก็จะมีชิ้นส่วนอันนี้ผมบอกเลยว่าเนี่ยคือดีมากผมอยากให้มาตั้งนานแล้วแหละก็เป็นร้านค้านะครับอันนี้คือการแลกปกติไม่มีอะไรแต่ที่ผมชอบสุดคือหีบสมบัติครับอันนี้คือเป็นช่วงที่ผมปั๊มไอ้นี้เยอะมากๆครับผมสำหรับใบไม้นะฮะคือผมชอบมากๆนะครับผมจริงเราสุ่มนะฮะก็จะได้รับของตรงนี้มากขึ้นเท่านั้นนะครับผมผมเลยรู้สึกว่าเอาของมาแลกตรงนี้ก็คุ้มอยู่นะในทางชิ้นส่วนตัวละคร ใบสุ่มนะครับผมแล้วก็จะมีพวกอีเทอร์ฟรีด้วยนะครับผมและตรงนี้ก็อย่าลืมนะครับผมก็จะมีแต้มตรงนี้ให้เราแลกเหมือนกันนะจ๊ะโอเคเดี๋ยวเรานะครับผมมาสุ่มกันเลยละกันนะครับผมอย่างแรก ขอมารับของกันก่อน รับไปเลยครับรับไปให้หมดก่อนนะฮะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าเราเนี่ยจะเกลือหรือเปล่าของที่เราได้มาทั้งหมดนะครับผมซึ่งเหมือนเดิมครับผมคิดไว้อยู่แล้วว่าเป็นตัว limited ก็ต้องเป็นตัวแยกอยู่แล้วนะครับผมไม่ใช่ตัวธรรมดานะฮะตอนนี้ตัวธรรมดาก็โคตรเยอะเลยทุกคนเอ้ย โอเคครับเปิดสามดาวก่อนเลย ตัวละครที่ผมอยากได้นะครับผมก็ขออนุญาตนะครับผมเป็นอาพิษนะฮะกับแพทริเซียสองตัวละครเท่านั้นที่เหลือถือว่าเกลือครับผมแค่นั้นเลยครับขออนุญาตเปิดเสียงสักครู่นะฮะ มีโอกาสได้ปะวะลืมดูเลยมีโอกาสใช่ไหมโอเคมีโอกาสครับผมอีกตัวหนึ่งก็ขอเป็นดาโกนิก้าก็ได้โอเคครับเราจะไม่เรื่องมากคือเราให้เยอะสุดๆแล้วคือต้องออกแล้วแหละมา หมุนค้างไปครับผมช็อตนี้แดงแปรดกดไปเลยครับผม skip ไปปิ้งเรียบร้อยครับผมจะมาได้ถึงสองไหม <laughs> หยอกเล่นนะฮะ มา ขอที่ได้ใช้เถอะสามตัวละครแพทริเซียอาพิษนะครับผมและก็ดาโกนิก้านะไปครับ อย่านะขอมี cutscene ก่อน โอเคครับผมอาพิษมาครับผม ไม่ต้องรุ้นอะไรละเรียบร้อยครับผมได้อาพิษเป็นที่เรียบร้อยครับตัวละครที่ผมโคตรอยากได้มานานแสนนานวะ <laughs> น่ารักสุดๆอะอาพิษอะดูดิปริงมาเป็นที่เรียบร้อยครับผมโอ้โห สนับสนุนของเราโอ้โหแล้วได้ตรงตามที่เราต้องการเป๊ะๆนะฮะปิดคลิปได้เลยได้ไหม <laughs> ยังไม่ได้ทุกคนยังมันไม่หมดเออยังไม่หมดนะฮะเอ้ยเดี๋ยวเราขอสุ่มนี่ก่อนกันผมสัตว์เลี้ยงนะครับผมปากันก่อน จัดไปผมสัตว์เลี้ยงอีกสามสิบโลนะครับขออย่านอก rate เลยละกันนะฮะไอ้ไม่ใช่ดิต้องบอกว่าอย่าดูด rate เลยละกันนะครับผมโอเคครับถือว่าออกไวอยู่นะทำไปเล่นไปหรือว่าจะออกก่อนการันตีก็ดีนะทำไปเล่นไปนะฮะออกก่อนการันตีเลยก็ดี จะได้มีเพชรเหลือไปสุ่มตัวละครเลยครับ skip ไปเลยครับเฮ้ย วันนี้เป็นวันของเราอ่ะเดี๋ยวเราสุ่มตัวต่อเลยเราสุ่มตัวต่อเลยเอ้ยไหนๆก็ออกมาง่ายขนาดนี้แล้วเราสุ่มตัวต่อเลยครับผม โอ้โหมันต้องอย่างนี้ครับผมยกนิ้วให้เลยนะ จี เอ็ม นะเหมือนเดิมนะผมเราสามารถดองการันตีของตัว limited ได้นะครับผมแต่ตู้นี้จะเป็นตู้แยกสำหรับตู้เพิ่ม rate up ปกตินะจ๊ะซึ่งตรงนี้ต้องใช้เพชรทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย เพชรในการสุ่มนะครับผมโอเคไปกันเลยประเดิมไปก่อนหนึ่งทีด้วยกันนะฮะ ขอนะฮะดวงดีๆให้จบให้สิ้นกันเถอะปึ๊บเฮ้ยวงดีจริงวันนี้ดวงดีจริงเอ้ยหรือว่าจะไม่เกลือขอเถอะหลังจากที่เราเกลือเจแปนมานานแสนนานแล้วก็เกลือเซิร์ฟไทยมานานแสนนานนะ จี เอ็น จะเห็นใจเราหรือเปล่า ช็อตนี้ต้องมารอดูกันครับ มา มาแพทริเซียแพท เฮ้ยหรือว่า เฮ้ยอย่าจ้องเฮ้ย ทุกคนนี่ไม่ใช่ช่องเรา เฮ้ย ถามจริง นี่ไม่ใช่ช่องเราใช่ไหม เอ้ยนี่มันช่องเราหรือเปล่าเนี่ย เป็นตัวละครสนับสนุนนะครับผมสำหรับแพทริเซียนะจ๊ะ โอ้โห ลุ้นแบบอะไรอ่ะ บทจะมาก็มาหมดเลยทุกคนผมเหม่อไปหมดแล้วตอน <laughs> โอ้โห มันไม่ได้ มันไม่ได้ดวงดีแค่การสุ่มไอ้ตรงนี้สองอย่างนะฮะ แล้วก็แถมได้สามดาวที่เราต้องการอีก คือมันหลายตัวมากแต่เราได้อาพิษอะคิดดู เฮ้ย วันนี้เป็นวันของเรา โอ้ สวัสดีปีใหม่นะ นี่เป็นวันที่เราดวงดีที่สุดในเกมนี้นะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็น่าจะจบคลิปกันเพียงแค่นี้แหละนะฮะ เดี๋ยวเราขออนุญาตไปปั้นทั้งสองตัวที่มาใหม่ก่อนละกันนะจ๊ะ ถ้าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ผมด้วยล่ะ แต่ถ้าใครอิจฉาความเกลือของผมนะครับผมอย่าเพิ่งอิจฉากันนะฮะ นานๆที่ผมจะได้แบบนี้นะครับผมก็ขอให้เพื่อนๆอย่าเกลือนะครับผมขอให้ดวงดีๆแบบผมละกันนะจ๊ะ โอเค แล้วเจอกัน บ๊ายบายจ้า และตัวสุดท้ายผมโจมตีไปเลยโซเนียจบเกม โอ้โห จบอย่างสวยงาม โอ้โห นี่มันด่านที่แบบทุกคนรอคอยอยู่หรือเปล่า นี่มันไม่ใช่ด่านไอ้กิ้งก่าพวกนั้น <laughs> แม่งง่ายกว่ากิ้งก่าเยอะเลยทุกคนนะผมก็อย่าลืมมาตีแล้วกันนะสำหรับปกติตรงนี้ก็ผ่านได้ง่ายๆ แล้วก็สามารถมาปั๊มแต้มกันได้นะเพื่อไปแลกของรางวัลนะครับผมบอกเลยรับประกันนะครับผมผ่านง่ายกว่ากิ้งก่าเยอะ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.